302 0 3 ตัว
ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของปัญหาแรงงานหรือว่าต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้นนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าได้นำเรียนไปสภาพอากาศปัญหาแรงงานต่างๆนะคะ
ผู้แทนกอ กมนท่านผู้แทน อย่างยิ่ง ที่ได้ต้อนรับคณะกรรมการคัดเลือกเกษตรกรดีเด่นสาขาทำสวนในระดับประเทศประจำปี 2568 ได้เข้าถึงระดับประเทศเมื่อปี 2566 ได้รับด้านหลังนะครับที่ตะวันออกนะจะเป็นเทือกเขาบรรทัดข้างของเงาะมังคุดสับปะรดพันธุ์ตากสีทอง ซึ่งได้รับที่ดี รสชาติคุณภาพเป็นที่ขายออนไลน์โดยทางลูกสาวนะครับ แล้วก็ จะที่ในราคาต้นทุนราคาที่ถูกกว่าในตัวอำเภอ แล้วก็จะให้คำแนะนำตรงคิดกองกลางได้ทำมานะครับ ก็ ด้วยความยินดียิ่งนะครับ แล้วก็
ค่ะคุณกิติพัฒน์ชัยอัดค่ะคณะทำงานรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะ
ได้มา
ชินวงศ์ครับเป็นผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมและจัดการสินค้าเกษตรนะครับ ก็เป็นคณะทำงานนะครับ แล้วก็มีคณะทำงานอีก2ท่านนะครับ เป็นท่าน
ให้น้ำได้ดีกว่าหัวสปริงเกอร์แบบเดิม และลดการสูญเสียน้ำบนผิวดินอีก 7. การผลิตขยะเชื้อราไตรโคเดอร์มาในกล่องพลาสติก ซึ่งสามารถนำกล่องพลาสติกมาทำความสะอาด และนำกลับมาใช้ใหม่ได้ เป็นการลดต้นทุนการผลิต ประหยัดพื้นที่ในการวางเชื้อ และช่วยลดปริมาณขยะจากการใช้ถุงพลาสติกในการผลิต
ที่ไม่เหมาะสมเป็นหินเกือบ 100% นะครับ ซึ่งจะต้องมีการแก้ไขปรับปรุงกันไปนะครับ ซึ่งก็จะมีการ เปลี่ยนพันธุ์
ก็ได้บริจาคปุ๋ยจำนวน 20 ลูก ลูกละ 50 กิโล
อันนี้เขาก็ยังบ่งบอกอยู่ว่า เราได้มีการเปลี่ยนเป็นหมอนทองนะตอเดิม
ครับ แปลว่านี่คือตอชะนี
ของทุเรียนพันธุ์เนี้ย คือเขาสามารถที่เขาไม่ตายฮะถึงจะไม่มีใบเลยเขาก็ไม่ตาย เขาสามารถที่มีการแตกแขนงพัฒนาต่อไปอีก
เอาพุทตอมาจากไหนครับ
เองอะเนาะแล้วมันก็จะเกิดยอดแล้วก็เปลี่ยนแบบนี้แหละ
ใช่ใช่ใช่
แต่ด้วยความที่เราตัดไปเลยเนี่ยอีต้นเนี้ยมันจะกลืนกลับมา
ใช่เกินครับ
กับต้นแม่เดิม
ครับ
ขออีกทียังไม่เข้าใจ
คือ ได้รับแสง
ให้ได้ยอดมันได้รับแสง มันจะติดง่ายกว่า
มันจะคมมาก
นะ เป็นผมผมก็ปาดเลยแล้ว ผมก็ไม่มาดูรับแสงไม่รับแสงแล้ว มีแบบสูตรอะไรไหมครับ ตอนระหว่างเสียบ
ต้องเอาให้แน่นฮะแน่น
เอาให้แน่นอย่างเดียว
ครั้งเดียวห้ามยกเขายกออก ทีนี้ ใช้ไม่ยาวฮะใช้ไม่ 2 ปีมั้ง
กรรมการ request นะ แต่จริงๆเรามาดักกรรมการไว้ไง
คมคริษฐ์ กล่อมสัง อายุ 59 ปี อาชีพเกษตรกรทำสวนทุเรียน ครอบครัวซึ่งประกอบด้วย ภรรยา บุตรสาว3 คน และตอนนี้ก็หลาน ของญาติที่มาร่วมอีก2 คน หลานชายกับหลานสาวนะครับ เข้าเรื่องเลยครับ ผมได้เริ่มเข้ามาทำสวนทุเรียนเมื่อปีพ.ศ. 2537 ครับ ซึ่งผมได้รับที่ดินมาจาก คุณพ่อในเนื้อที่ 40 ไร่ ซึ่งสมัยนั้นท่านก็ได้ปลูกพันธุ์ชะนีเอาไว้ ซึ่งผมก็ได้มาดำเนินงานต่อนะครับ ซึ่งสมัยก่อนพันธุ์ชะนี คือผมได้ดำเนินการมาสัก ระยะหนึ่ง ซึ่งก็หลายปีอยู่เหมือนกันฮะ ก็มีปัญหาเรื่อง ราคาครับ ราคาตกต่ำ7 บาท 10 บาท ซึ่งไม่เคยมีฮะ แต่ละปีไม่ผลตอบแทนค่อนข้างจะน้อยมาก แล้วก็ ไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรนะครับ